อันนี้อ่ะ
ข้าวลูกกันเบิด
ไม่สามาอยู่บ้านแล้วบอกเฮ้ยหรือยังอยู่
เอาผมไม่ได้ไปใส่
เอา
ผมอยู่ที่บ้านน้องหอยอยู่หน้าอยู่
ผู้ล่าน
ไม่ไปเด็กอ่ะ
ผู้ล่าน ชำนาญผู้ล่านก็ไม่รู้ เช้าเราไปใส่ สา สา ผู้นิสา พอคุณเทหนะ อันนั้นก็
เคยได้ดอกอันนี้ค่ะ
บ่ได้มาจากกรุงเทพนะ
เอามาเอามาพี่เอามาคันกระยองมาบ้างเลยพี่
ไปลองบอก
เอาง่ายมากกัน
ได้ไหมพี่
กลับไปลูกหัว นี่บอก
เออเอาง่ายมากเลย บ่ยาก
ฮ่า แล้วกันกระยองนี่
กันที่บ่เห็นกัน
ตกบาทนี่ตกบาท
ไป
เพิ่นว่าเอามาไว้ทุก ทุกท่านะครับ
ฝรั่งน้อยน่ะ ไปยื่นจอง
ชอบอีก จะเป็นรักจบก็ได้ชอบ
ขนมไปตกเนาะ
นั่งนี่เลย ฉันไม่จะเอามา
อายุก็ไม่ได้เล่นอายุก็ไม่ได้เล่นแล้ว
บ่บ่ให้เด็กบ่ให้เด็กบ่เนี่ยทุกคนเลยบ่ให้เด็กทุกคน เออบ่มีเวียก
เขาจะเล่น
ใส่
ไปแล้ว
อันนั้นก็อยู่กันว่า ไปกรุงเทพ นี่ล่ะ ตอนนั้นเขา
ก็เห็นยังไกลมาไกลมานะ
มันใส่อยู่บ่
ใบนาง อ้วน
ป้ามีลูกได้ไหม
ว่าให้ออก
มันสิออกกันว่าสิ เขาอ้วนเขา
มัน
อะไรบอกเนี่ยอ้วน แม่ไปเลยไหม ไม่ได้ใส่น่ะ อยู่ข้างในไปใส่บาตรเด้อเพิ่นสินั่นน่ะ
มายัง
ขนาดของหวานผมไม่จานนะ ของหวาน อะไรทอดเอาใส่เบิดระเบิดทอด อันนี้อันที่ปรากฏบ่อยากเห็นทอดเห็นบ่
อิมินา สักกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสักกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสักกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะ คะวะตาธัมโม
ธัมมังนามัสสา
มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโม
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มายังพันเต
วิสุงวิสุงรัตนาทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรัตนาทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรัตนาทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมมนังนิธิตัง
อาภันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุภันเต